โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านทิดหวยฮักแนกกระสิน Channel นะครับ ลาวสตาร์วันนี้นะครับ 21 เดือน 4 64 นะครับ เจาะนะครับ 03 04 05 06 ครับผม 57 59 51 56 ครับผม เน้น 50 ครับ เน้น 50 ทุกแนวทางไปกลับนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับ 3 ตัวนะครับ 504 506 459 451 ครับผมทุกท่าน อย่าลืมไปกลับนะครับ มันคือแนวทางนะครับ ขอท่านดูแลสุขภาพดีนะครับโควิด -19 มาแล้วอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากถุงยางอนามัยกันด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังป้องกันดีๆครับโรคภัยไข้เจ็บ อย่าให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยนะครับ ขอให้มันหายไปจากโลกนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและสมหวังนะครับ เข้ามาดูแล้วขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับด้วยความเคารพรัก